สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้เป็นอารมณ์ดี ที่ได้เปิดกล้อง คุยกับทุกคนที่ผ่านเข้ามานะคะ หลังจากที่ ไม่ได้เปิดกล้องคุยมานานมาก หลายปีอยู่นะเบนไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้คืออัดวิดีโอแล้วก็ เอาลง YouTube มันโหลดช้ามันนั่นนี่โน่นหลากหลายปัญหาไม่ทันใจ เบนก็เลยใช้วิธีไลฟ์เอานะคะเพื่อนๆที่แวะที่ผ่านมาเห็นทีหลังก็ ชมย้อนหลังได้นะคะแล้วก็เวลาที่เบนมีเบนก็จะรีบไลฟ์สดเลยจะไม่ค่อยมีเวลา เซตเวลาได้เหมือนคนอื่นๆเขาเนาะอย่างเช่นวันนี้1บวกมีอารมณ์ดีอากาศดี ลูกก็อยู่อีกห้องนึงสามีก็ไม่อยู่ แล้วก็เราก็เลยมีเวลาได้มาไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มากมายวุ่นวาย ทั้งส่วนตัวแล้วก็ทั่วโลกเนาะ หลังจากที่ไม่ได้อัดมาเนาะคลิปล่าสุดน่าจะเป็นคลิปเรื่องราวส่วนตัวจากอดีตนะคะ จากอดีตว่าเป็นมายังไงในชีวิตวัยเด็กเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อยากจะเล่าต่อเนาะแต่ว่าอารมณ์ณวันนั้นมันยังเข้าไปไม่ถึง <laughs> อยากเล่าอย่างอื่นก่อนนะคะพอ วันไหนที่เรามีอารมณ์พูดคุยเรื่อง อดีต สมัยเด็กจนถึงปัจจุบัน ก็จะมาเล่าอีก เป็นวิดีโอหนึ่งดีกว่าวันนี้ก็จะมาแค่ทักทายเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นใน อดีตที่ไม่ไกลนักแล้วก็ปัจจุบันเนาะ หลังจากที่เบนกลับไปเที่ยวไทยพ.ศ. 2019 เนาะ18 19 กลับไปไทย แล้วก็กลับมา ก็ฉลองปีใหม่ปุ๊บเขาก็เป็นโควิดเขาก็ปิดเลยเบนก็ไม่ได้กลับไทยอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้มันก็ผ่อนคลายกันแล้วเนาะเพื่อนๆหลายคนเขาก็บินกลับไทยกันแล้วก็ชาวต่างชาติอื่นๆเขาก็กลับไทยบินไปเที่ยวไทยกันจำนวนมากแล้ว แต่ว่าแสงมันเข้มไปเพราะว่าข้างนอกเป็นกลาง ผ้าสีส้มกันแดดมันก็เลยทำให้ส่องเข้ามาเป็นออกสีส้มๆแล้วก็เบนแต่ว่าครอบครัวของเราก็ยังไม่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวของเบนที่ไทยนะคะเพราะติดปัญหาเรื่อง เงินเงินทองทองหลังจากตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยรายได้ของ สามีก็ ลดลงไปอย่างมากนะคะไม่สามารถออกไปทำงานได้เหมือนปกติเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ เป็นเวลา 2-3 ปีเนี่ยจนมาถึงช่วงเนี้ยประเทศเพิ่งจะเปิดให้เขาได้ไปทำงานได้ปกตินะคะก็รายได้ก็เลยไม่มีบอกเลยว่าไม่มีเราก็มีแค่ซื้อของกินแล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดาปกติในเยอรมันแค่นั้นเองแล้วพวกเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนด้วยในเยอรมันนะคะ ช่วงพักฤดูร้อนเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะก็อยู่แต่บ้านแล้วก็ช่วยกัน ประหยัดเงินก็มีเงินซื้อข้าวของกินนะคะแต่ว่าเงินไปเที่ยวอะไรพวกเนี้ย เราไม่มี เราไม่อยากไปนะคะแล้วก็กลัวด้วยกลัวแบบว่าไปเที่ยวแล้วจะติดโรคกลับมาอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็มีกันมียายแก่อายุมากแล้วอายุ90ปี อยู่ที่บ้านแล้วก็มีลูกสาว คนหนึ่งแล้วก็มีสามีมีเบนใช่ไหมก็ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวกลับมาเราก็กลัวเอาโรคภัยมาติดยายใช่ไหมเราก็ไม่ไปกันแต่หลักใหญ่ใจความก็คือเรื่องทุนทรัพย์นะคะทุนทรัพย์เราไม่มีที่จะไปพักร้อนที่ไหนนะคะเราก็ยอมรับตรงนั้นแล้วก็มีความสุขกับการ กินอยู่ทุกวันนี้ที่นี่นะคะเราสุขเป็นมีความสุขตรงที่ว่าเรายังมีเงินซื้อ ข้าวกินซื้ออาหารแล้วก็ยังมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ยังมีเงินซื้อน้ำมันเพื่อที่จะมา ใช้เวลาที่เขามีทำความอุ่นในฤดูหนาวนะคะแค่นี้ก็ถือว่ามีความสุข ถือว่าสุขสุดๆนะคะตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะสามีก็เพิ่งจะได้ออกไปทำงานได้ไม่1เดือนเองนะตั้งแต่ อย่างที่คนในยุโรปเขารู้กันคนในเยอรมันเขารู้กันว่าเขาเปิดให้ทั่วไปเนาะคือไม่ต้องใส่หน้ากาก บางคนเขาก็ใส่นะคะก็ยังใส่หน้ากากเวลาเขาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปสถานที่ต่างๆที่มันแออัดคับแคบหรือว่าผู้คนเยอะๆบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่เบนก็ยังใส่อยู่นะเวลาไปซื้อของอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อยู่ที่ว่า อากาศมันดีนะคะอากาศมันดีดอกไม้ก็ผลิบานก็จะมีเกสร บานแล้วก็ปลิวในอากาศอยู่คนเยอรมันหรือมนุษย์เอาใช้คำว่ามนุษย์ดีกว่าไม่แยก ประเทศนะคะมนุษย์เขาก็เป็นภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีนะคะกับสภาพอากาศกับพืชพันธุ์ที่มันเติบโตขึ้นมาแล้วก็ บวกกับ immune system ในร่างกายของคนเราอ่ะมันอ่อนแอลงมนุษย์อ่อนแอลงนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะแก่หรือหนุ่มก็สามารถเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะแพ้อากาศได้ง่าย เริ่มเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะจำนวนของมนุษย์ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ไม่ว่าจะแพ้อะไรก็ตามมันจะมีเพิ่มขึ้นนะคะทุกๆปีสังเกตดูนะคะอย่างเบนเนี่ยเป็นอยู่แล้วโรคภูมิแพ้อยู่ที่ไทยจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้เนาะพอมาอยู่ที่นี่มันก็จะ อาการก็แสดงออกเลยว่าเราเป็นคนเป็นภูมิแพ้นะคะ ก็ไปตรวจก็เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่นแพ้เกสรหลากหลายชนิดพืชพันธุ์ที่เขาเติบโตในถิ่นหนาวนะคะในยุโรปในเยอรมันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นภูมิแพ้หลายชนิดนะคะ เราก็เลย 40 บวกก็เป็นภูมิแพ้ แล้วทุกวันนี้นะคะ ยอดคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย เอาเฉพาะในเยอรมันก็มีหนุ่มสาวอายุ 20-30 ก็เป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ละปี ก็เลยทำให้รู้ว่า มันอยู่ที่ 1 ภูมิอากาศ อุตสาหกรรมนะคะ การใช้ วัสดุธรรมชาติต่างๆ การขุดเจาะอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารด้วย อาหารที่เรากินเข้าไปด้วยนะคะ เราก็ไม่สามารถจะฟันธงได้ว่า มันเกิดขึ้นจากอะไร แต่โดยรวมแล้วภาพโดยรวมมันเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนค่ะ การที่มนุษย์ของเราจะร่างกายอ่อนแอลง ภูมิต้านทานอ่อนแอลง มันก็เนื่องมาด้วยจากอาหารการกินด้วยเป็นหลักนะคะ แล้วก็สภาพอากาศนะคะ แต่อาหารการกินสำหรับเบนเนี่ย ความคิดส่วนตัวเนี่ยคือสำคัญนะคะ ถ้าอาหารการกินเราดีถูกต้อง ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายเราก็จะแข็งแรง จะเป็นภูมิแพ้หรือว่าจะอ่อนแอลงนี่ก็จะยากนะคะ ก็จะมีภูมิต้านทานนะคะ ในอุตสาหกรรมยุคใหม่เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ ก็อยู่ในถุงในห่อในหีบห่อ ก็สามารถหยิบจับสะดวกใช้ได้เลย กินได้เลย อุ่นได้เลย อะไรอย่างงี้ มีเยอะมากขึ้นนะคะ ซึ่ง ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ที่ทำให้มนุษย์ของเราบนโลกใบเนี้ย ใช้คำนี้ดีกว่า มีชีวิตที่สะดวกสบาย แล้วก็ อาจจะเป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้ immune system ในร่างกายของเราเนี่ย ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรามันเปลี่ยนแปลงไป มันอ่อนแอลง ก็สามารถพูดได้นะคะ แล้วก็ เป็นก็มาอยู่นี่ ครบ 11 ปีนะคะ ในเยอรมันก็ทำอะไรตามกฎระเบียบทุกอย่างถูกต้องแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียนจบแล้ว แล้วก็ มี ทำพาร์ทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเพิ่งจะถึงเวลาการทำใบขับขี่มาอยู่นี่ตั้ง10 กว่าปี เพิ่งจะอยากทำใบขับขี่ขึ้นมาอย่างจริงจังก็เนี่ยค่ะ แล้วก็อยู่บ้านก็เป็นแม่บ้านปกตินะคะ ทำงานบ้านไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก แต่เบนก็ทำงานอยู่ในบ้าน ก็หมายก็คือว่าทำงานบ้านนั่นเองนะคะ การทำงานบ้านก็คืองานนะคะ เราอย่าไปแม่บ้านทั้งหลายฝากบอกว่าเราอย่าไปด้อยค่าตัวเอง เราอย่าไป น้อยใจหรือว่าอย่าไปพูดเหมือนว่าอับอายที่ตัวเองไม่ได้ทำงานข้างนอก ไม่ใช่นะคะ การอยู่บ้านทำงานดูแลความสะอาดความเรียบร้อยในบ้านเนี่ย ก็เป็นงานนะคะ มันก็เป็นงานอีกงานหนึ่ง เพียงแต่เราไม่ได้ทำรับจ้างบริษัท หรือว่าไม่ได้ทำรับจ้างใคร นะคะ เราทำเพื่อตัวเองทำดูแล บ้านดูแลอะไรให้ครอบครัว คุณอยู่กับสามีสามีคุณออกไปทำงานข้างนอกใช่ไหมคะแล้วคุณอยู่บ้านคุณไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้วคุณจะให้ใครทำอะ แล้วคุณจะทำอะไรวันๆหนึ่งคุณอยู่ในบ้านใช่ไหมคุณก็ต้องทำความสะอาดบ้านหนึ่งถ้าคุณไม่ทำคุณก็ต้องจ้างคนอื่นมาทำอยู่แหละอยู่ดีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสิ่งใดเนี่ยมันจะต้องมีคนคนหนึ่งที่เป็นคนทำ นะคะต้องมีคนลงมือทำไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะจะขึ้นอยู่กับว่าคุณทำเองหรือว่าให้คนอื่นมาทำโดยคุณให้เงินเป็นค่าตอบแทนนะคะมันก็มีอยู่สองสิ่งเท่านั้นเองและการที่คุณอยู่บ้านแล้วคุณอายคุณไม่ภูมิใจหรือว่าคุณ ทุกข์คุณเศร้าคุณคิดว่าชีวิตคุณลำบาก คุณจะไม่มีความสุขนะคะไปอยู่ที่ไหนการงานบ้านงานเรือนงานสวนมันจะต้องมีคนทำนะคะ อย่างที่บอกข้างต้นว่า จะเป็นคุณทำเองหรือว่าจ้างเขาก็เท่านั้นเองถึงคนอื่นมาทำมันก็เป็นคนคนหนึ่งก็ต้องมีคนคนใดคนหนึ่งลงมือทำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปด้อยค่าตัวเองแล้วก็อย่าไป อับอายที่ตัวเองเป็นแม่บ้านทำได้แค่งานบ้านงานบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์นะทุกคนกลับมาบ้านก็ต้องทำงานบ้านทำอาหารทำความสะอาดบ้าน ดูแลความเรียบร้อยในบ้าน โดยเฉพาะอยู่ที่นี่ยุโรปนะคะคุณจะต้องดูแลความเรียบร้อยต้นไม้ดอกไม้ความฝุ่นหน้าบ้านหรือว่าต้นหญ้าหน้าบ้านของตัวเองคือรับผิดชอบบริเวณบ้านของตัวเอง ให้ดีนะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะจะไม่ปล่อยปละละเลยให้ไปเดือดร้อนเพื่อนบ้านหรือว่าให้ไปเดือดร้อน เมืองเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องมาตัดนะคะถ้าถึงขั้นนั้นแล้วคุณก็ต้องจ่ายตังค์นะคะ เพราะว่าเขาถือว่าคุณไม่ดูแลความเรียบร้อย ของบ้านของตัวเองนะคะมันก็จะมีการต้องเสียเงินนะคะ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะคะทุกวันนี้ใครๆเขาก็ต้องการเงินใครออกไปทำงานก็เพื่อ แลกกับเงินนะคะเราอยู่บ้านเราก็ช่วยงานบ้านนะคะเราจงภูมิใจว่าเรามีประโยชน์นะคะมีคุณค่าเป็นแม่บ้านดูแลบ้านดูแลลูกทำอาหารให้ตัวเองให้สามีให้ลูก ทานนะคะนี่ก็เป็นงานอีกชนิดหนึ่งก็เป็นสิ่งดีนะคะเราก็ทำประโยชน์นะคะอย่าไปอายว่าโอ้ไม่ได้ไปทำงานบ้านอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆเราอย่าไปอายกับการตอบแบบนั้นนะคะเราจงภูมิใจนะคะจงภูมิใจ ในความสามารถของเรานะคะการเป็นแม่บ้านงานแม่บ้านไม่ได้ง่ายๆนะคะทำได้ทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่างานง่ายนะคะ เป็นงานจุกจิกนะที่ไม่มีวันเสร็จนะคะแล้วก็ไม่มีวันหมดเวลาหมดนะคะงานบ้านเป็นงานที่สำคัญกับชีวิตทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนที่ออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยเขาก็จุดเริ่มต้นก็คือจากในบ้านภายในบ้านนะคะ มันถึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ บ้านของเราเราก็ดูแลทำความสะอาดจงภูมิใจนะคะ เวลามีคนถามอ่ะ โอ้ยชีวิตฉันลำบากฉันต้องทำงานบ้านต้องกวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่นล้างส้วมเช็ดหน้าต่างตัดหญ้า เบนไม่คิดว่าสิ่งนั้นมันคือความลำบากนะ แต่ว่า เราทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นสิ่งที่คนที่เราจะต้องทำ มันไม่ใช่สิ่งที่ ลำบากแต่อย่างใดนะคะ ชีวิตเราผ่านมาใน ส่วนมากคนไทยเรามักจะคิดว่าการได้ทำงานบ้านตัดหญ้าทำสวนล้างถ้วยอะไรพวกเนี้ย เป็นงานเป็นสิ่งที่ลำบาก สมัยก่อนจะคิดแต่แบบนี้เนาะคนบ้านเราเนาะเพราะคิดว่าโอ๊ยทำไมกูลำบากจังทำไมกูต้องทำสิ่งนี้เบนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องคิดแบบนั้นทำไมต้องคิดว่ามันเป็นสิ่งลำบากนะคะทำไมไม่ทั้งที่ว่าเกิดมาเราก็เห็นอยู่แล้วก็อยู่กับสิ่งนี้มาตั้งแต่ กับพ่อกับแม่เราก็ทำสิ่งนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ลำบาก หรือว่าเป็นสิ่งที่ อุบาทหรือว่าเป็นสิ่งที่ทุเรศอะไรเลยนะคะเป็นสิ่งที่ปกตินะคะ บางคนเห็นเขา ลงในโซเชียลเขาไปเที่ยวไปกินที่ดีๆ เขาก็ลงนะคะเวลาเขาไปเขาก็เอามาลงนะคะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ลงในเวลาเขาขัดส้วมในเวลาที่เขาถูบ้านดูดฝุ่นเขาก็ไม่ได้ลงก็แค่นั้นเองนะคะ เขาอาจจะลงเฉพาะ สร้างโปรไฟล์ ของเขาให้มันเป็นในลักษณะแบบที่เขาชอบนะคะก็ไม่ใช่จะไม่ได้ว่าเขาไม่ดีหรือว่าไม่ได้ว่าเขาโกหกนะคะเขาอยากลงแค่นั้นมันเป็นเรื่องของเขามันเป็นชีวิตของเขาและเราพอเราเห็น เฉพาะเวลาที่เขาไปเที่ยวลงภาพสวยๆของกินดีๆแต่งตัวดีๆสวยๆเหมือนเราก็ทำให้คนที่มองอะ ว่าอุ๊ยเขาไม่ต้องทำงานอะไรเลยเนาะมีแต่ไปเที่ยว ก็อย่าไปคิดแบบนั้นสิคะเราก็ต้องอ่านด้วยว่าเขาเขียนอะไรแล้วก็ เขาก็ไม่ได้เที่ยวทุกวันและวันหนึ่งเขาก็ไม่ได้เที่ยว24ชั่วโมงใช่ไหมคะมันก็ต้องมีเวลาใดเวลาหนึ่งที่เขาทำงานบ้างใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาไปยืนถ่ายรูปใส่ชุดสวยๆใส่แบรนด์เนมแล้วเราไปคิดเอาเอง ไป ทึกทักเอาเองว่าเขาสบายไม่ต้องทำงานบ้านไม่ต้องทำงานสวนไม่ต้องล้างถ้วยไม่ต้องรีดผ้าไม่ต้องอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นอันนั้นเป็นเราคิดเอาเองนะคะนอกจากคนที่เขาจะออกมาพูดเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเท่านั้นเองนะคะมันก็ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขามันชีวิตของเขานะคะแล้วเราจะมานั่งเศร้ากับชีวิตตัวเองว่าอุ๊ยทำไมกูทุกข์ลำบากจังเลยทำไมกู ไม่เป็นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คุณจะไปเป็นใครคนใดคนอื่นไม่ได้คุณเกิดมาแล้วคุณเป็นคุณจิตสำนึกจิตวิญญาณของคุณได้รับรู้ว่าคุณเป็นคุณคุณก็ได้เป็นแค่คุณคุณจะไปเป็นคนอื่นไม่ได้ถึงคุณจะรวยเหมือนเขาจะมีชีวิตคล้ายๆเขาแต่คุณก็เป็นคุณคุณจะเป็นคนคนนั้นไม่ได้นะคะมนุษย์ของเราเกิดมามันจะ เหมือนกันไม่ได้ ขนาดฝาแฝดติดกันเขาก็ยังมีจิตใต้สำนึกที่ไม่เหมือนกัน ความชอบไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน มันก็จะมีแตกต่างกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือก็จะมาเรื่องเล่าเมาท์มอย อย่างเบนอยู่ที่เนี่ยอย่างช่วงมีโควิด เราก็จะอยู่บ้านนะคะ เบนก็ตั้งแต่เบนมาอยู่เนี่ยเบนก็ทำงานสวนนะคะ ตัดหญ้า ตัดต้นไม้ดอกไม้มันมีความสุข เวลาเราได้ลงสวน เราได้เห็นดอกไม้ เราได้เห็นผลงานของเราที่เราปลูกไว้ และเห็นผลงานของเราที่เราคอยดูแลเอาใจใส่ตัดตกแต่งนะคะหญ้าสนามก็ไม่ใหญ่หลังสวนเบนก็ตัดเองได้นะคะ ก็มีเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เข็นเข็นมันไป มันก็ตัดของมันเอง เราไม่ได้ไปตัด นอกจากว่าตามขอบบริเวณที่เครื่องตัดหญ้ามันตัดไม่ได้นะคะ มันเข้าไม่ถึงเพราะมันจะต้องมีล้อของมันใช่ไหมนั่นน่ะเราก็ถึงไปนั่งตัดค่อยๆตัด แล้วก็ไม่มีใครมาบังคับขู่เข็ญให้เราไปตัดด้วยนะ เราก็รู้ดูเอาเองดูงานดูหน้างานเองว่าเราควรทำอะไรนะคะ เราก็โตๆกันแล้วเนาะเราก็รู้ว่าเราควรจะทำอะไรนะคะ การไปตัดหญ้ามันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญอะไรใช่ไหมตอนสมัยอยู่บ้านเราก็ไปเกี่ยวหญ้าเราก็ไปถอนหญ้าออกจากนาข้าวอยู่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ลำบากขนาดเศร้าขนาดนั้นไม่ใช่นะ แล้วก็ ชีวิตเบนนี่ถือว่า simple ธรรมดามากๆก็คือดูดฝุ่นนะคะ เช็ดนั่นเช็ดนี่ เช็ดกระจก เช็ดฝุ่น ถูบ้าน ถูกระได เช็ดหน้าต่าง สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำทุกวันนะคะ การเช็ดประตูหน้าต่างนี่ก็คือ ถ้ามันสกปรกมากก็เช็ดอาทิตย์ละครั้ง แต่ส่วนมากจะไม่ใช่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็นานๆจะเช็ดทีก็ดูว่ามันสกปรกถึงจะเช็ดหน้าต่างรอบบ้านนะคะ มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้เช็ดทั้งวันนะคะ แล้วก็ไม่ได้เช็ดทุกวันด้วย และอีกอย่างหนึ่ง การเช็ดถูดูดฝุ่นมันก็ไม่ได้ทำทุกวัน เพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นมันสกปรกแล้วอยากทำทุกวันมันก็ทำได้ เพราะมันเป็นบ้านของเรานะคะ การที่เราดูแลดีมันก็ดีต่อตัวเราเอง แล้วก็ครอบครัวที่อยู่อาศัยอยู่ด้วยกัน สามีก็ไปทำงานเราก็ทำงานที่บ้านสิคะดูแลบ้านสิคะแล้วเราก็ภูมิใจ แล้วก็ กล้าหาญที่จะบอกคนอื่นนะคะ ว่าเราอะทำอะไรที่บ้านนะคะทำงานบ้านเนี่ยก็จงต่อไปอย่าได้อายต่อไปจงภาคภูมิใจนะคะ และสามีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่า คนมันเข้าใจนะคะ คนหนึ่งทำอย่างหนึ่ง คนหนึ่งทำอย่างหนึ่งก็โอเค ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทั่วไปเหมือนเป็นแม่บ้านเหมือนเป็นภรรยาชาวไทย หรือว่าเป็นภรรยาชาวชาติอื่นๆนะคะหรือว่าอยู่คนเดียวก็เหมือนกันอยู่คนเดียวก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นโสดก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแต่งงานแล้วไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าแต่งงานแล้วอยู่ที่ไทยหรือ จะต้องเป็นแม่บ้านนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้คือมันไม่มีอะไรมาชี้วัดนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรมาจำกัดชีวิตของเรา เราต้องดูบริบทของชีวิตของเราว่าต้องทำอะไรนะคะ บางคู่เขาแต่งงานกัน เขาทำงานทั้งสองคนสองผัวเมียถ้ามีลูกขึ้นมาเขาก็จะสลับคนหนึ่งทำกลางวันคนหนึ่งทำกลางคืนเขาก็ดูแล้วแต่วิถีชีวิตของเขาแล้วก็พอคนหนึ่งกลับมาก็ทำงานบ้านอีกคนนึงก็ทำอันโน้นทำอันนี้ก็คือมันก็ต้องช่วยกันทั้งสองอย่างอย่างเช่นเบนอยู่บ้านทั้งวันเบนไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกสามีไปเนี่ยเบนก็ทำงานในบ้านให้ทั้งหมดเลยนอกจากอะไรที่หนักๆเนี่ยก็จะให้สามีช่วยแค่นั้นเองก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาราศีอะไรใดๆมันเป็นเรื่องน้ำเน่านะคะ เราจงสนใจในความเป็นจริงในหน้าตรงหน้าของเราว่าเราต้องทำอะไรมากกว่า นะคะมันเป็นชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถึงเป็นมหาเศรษฐีเขาก็ต้องลงมือทำสิ่งใดอย่างหนึ่งเองนะคะนอกจากคนพิการที่เขาไม่มีขาไม่มีแขน เขาทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ ถ้าจะแสวงหาคำว่าความสุขสบายมันไม่มีขอบเขตจำกัดเพราะความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยมัน ทุกตนเนี่ยมันแสวงหาความสุขสบายอยู่แล้วมันไม่อยากทำอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปตามใจมันเราก็จะกลายเป็นว่ายิ่งกว่าคนพิการอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ชีวิตของคนเราถ้าเราไม่พยายามทำความเข้าใจเรียนรู้เนี่ยมันก็จะอยู่ยากมันก็จะไม่มีพบความสุขเพราะว่าความสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ข้างในความรู้สึกของเราอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราถ้าเราไปตอบโจทย์จริตของเรามันก็จะบอกเราก็จะรู้สึกว่าสุข ถ้าเรามันตรงข้ามกับจริตของเรา มันก็จะจริตของเราก็จะรู้สึก ไม่สบายรู้สึก ไม่สุขนะคะมันมีอยู่แค่นี้เองบางคนเนี่ยเขาทำอะไรสำเร็จแต่เขาไม่ยอม อนุญาตให้ตัวเองยอมรับสิ่งนั้นเพราะเขาคิดว่าสิ่งเล็กสิ่งน้อยเองจะไปอะไรมากมายถ้าคุณทำสิ่งเล็กสิ่งน้อยสำเร็จแล้วคุณไม่อนุญาตให้จิตใจตัวเองเสพสุขกับสิ่งนั้นคุณจะไม่มีทางพบกับความสำเร็จหรือว่าความสุขเลยเพราะว่าคุณไม่เคยเปิดใจรับกับความสำเร็จของตัวเองคนเรามันต้องเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วมันจะค่อยๆเพิ่มขยายไปถึงความสำเร็จสิ่งดีๆที่ยิ่งใหญ่ข้างหน้าถ้าคุณ ไม่เคยเปิดรับกับความสำเร็จหรือว่าความภาคภูมิใจของตัวเองคุณไม่ภูมิใจกับมันคุณก็จะไม่มีการค้นพบความสุขเลย ความสุขมันอยู่ข้างในคุณก็จะไม่รู้คุณค่าของความสำเร็จของคนที่คุณทำคุณก็จะไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งใดๆเลยเช่น คุณไปช่วยแมลง แมลงตัวนั้นมันนอนหงายท้องอยู่ แล้วคุณเดินผ่านแล้วคุณเห็นมัน มันก็ดิ้นกระแนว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 อยู่ แล้วคุณช่วยมัน ให้มัน หงายท้องมันลง เอาเท้ามันลงพื้นให้มันเดินได้ ถ้าคุณไม่ภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้ คุณก็จะไม่รู้สึกว่าคุณทำอะไรสำเร็จเลย ถึงแม้คุณจะสร้างบ้านหลังหนึ่งเองด้วยเงินของคุณเองด้วยความสามารถของคุณเอง คุณก็จะยังหาความสุขไม่เจอ เพราะว่าคุณไม่เคยเปิดรับความรู้สึก ให้กับความสุขนั้นมาให้กับตัวเอง นะคะ มันต้อง มีการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองเสพสุขเล็กๆน้อยๆ โมเมนต์เล็กๆน้อยๆ 1 วินาทีกับดอกไม้สวยๆ ภูมิใจชมชอบ คือเนี่ยต้องปล่อยให้ตัวเองรู้สึกสุข เราจะได้ รู้จักการเรียนรู้การเสพสุขในครั้งถัดๆไปเวลาเราทำอะไรสำเร็จ ความสำเร็จโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร มันเป็นความสำเร็จ มันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์มาก จะรู้สึกสุขมากๆ 1 เราไม่เบียดเบียนตัวเอง 2 เราไม่ได้เบียดเบียนมนุษย์ตนอื่น มันเป็นความสุขที่สุด นะคะ ถ้าเราไม่รู้จักพอ ไม่เข้าใจ มีคนซื้อกระเป๋าให้จะแบรนด์เนมหรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริบทตรงนั้น แต่ สิ่งที่คุณได้รับอ่ะ คุณต้องชื่นชม คุณต้องพอใจ คุณต้องรู้สึกขอบคุณ คุณต้องรู้สึกสุข เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ถึงคุณได้เพชรมา คุณก็จะ ไม่มีวันได้ ความสุข คุณก็จะไม่มีวันตอบสนองหรือว่าตอบโจทย์ และคุณก็จะไม่มีทางเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณได้มา ไม่ว่าจะได้มาด้วยตัวเองหรือมีคนให้มาก็ตาม คุณก็จะไม่มีวันพอ แล้วคุณก็จะหามันไปเรื่อยๆ หามันไปเรื่อยๆ มันเป็นความทุกข์ของคุณว่าคุณ เอ๊ะ ทำไมฉันไม่มีความสุขเลย ทั้งๆที่ฉันมีเงินแล้ว ทั้งๆที่ฉันมีของทุกอย่างแล้ว ทำไมฉันไม่มีความสุข มีปัญหามากมายกับสิ่งเหล่านี้ของมนุษย์บนโลกวันนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกๆปี ก็เพราะว่าสิ่งนี้แหละค่ะ ก็เพราะคุณไม่เปิด โอกาสให้ตัวเองได้เสพสุขกับสิ่งนั้น คุณไม่รู้จักพอ คุณไม่รู้จักชื่นชมกับมัน คุณไม่เห็นคุณค่าของมัน ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งของ หรือว่าจะเป็นแค่ใบไม้แห้ง กลีบดอกไม้ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่เคยชื่นชมยินดี ยอมรับกับสิ่งที่คุณมี คุณก็จะไม่มีวันพอ คุณจะหาไปเรื่อย หาไปเรื่อยๆ จนเงินทองกองท่วมบ้าน คุณก็จะไม่มีความสุข เพราะความสุขมันไม่ได้แค่ มันไม่ใช่เรื่องของภายนอกเลย มันเป็นความรู้สึก ข้างในของตัวเราเอง ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน คุณจะสวยไม่สวย คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ข้างในนะคะ ความรู้สึกของเรา เราอย่าให้มันมาครอบงำเรา เราต้องควบคุมมันนะคะ อย่าให้มันมาเป็นนายเรา ความรู้สึกเนี่ย คุณต้องตามมันให้ทัน ทุกๆอารมณ์ ทุกๆวินาทีความรู้สึกของคุณมันจะวิ่งวุ่นอยู่ ถ้าคุณจับความรู้สึกของตัวเองทัน คุณก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย วินาทีนึงเนี่ยความรู้สึกเรามันมีหลากหลายปนเป และเราอย่าปล่อยให้มันมาครอบงำจนเราต้องแสดงความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปนะคะ ก่อนที่เราจะแสดงออกไปเนี่ย มันจะรู้สึกก่อน ไม่ว่าจะอะไรก็แต่ มันจะมาจากตรงนี้ เราจะรู้สึกก่อน พอรู้สึกปุ๊บ มันก็จะไปที่สมองสั่งการ ถ้าสมองสั่งการให้ออกทางปากแล้วเนี่ย ถ้าคุณระงับมันทันไม่ให้แสดงอะไรออกไปเนี่ย ก็จะดี แล้วคุณจะมานั่งนึกย้อนหลัง เมื่อกี้กูรู้สึกแบบนี้นะ เอ๊ะ ก่อนที่จะรู้สึกแบบเนี้ย ข้างในรู้สึกอะไรบางอย่างนะ แล้วมันก็วิ่งไปที่ความคิด วิ่งไปที่ความคิดเสร็จปากมันอยากพูดเลย มันอยากแสดงออกเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณนั่งไล่เหตุการณ์ ถึงมันจะช้า แต่ก็ยังดีกว่าคุณไม่รู้สึกลำดับขั้นตอนของความรู้สึกนั้นๆ ความคิดนั้นๆ มันจะมาจากข้างในก่อน นะคะ อันนี้ต้องพึงระวัง ก็เบนมาอยู่ที่นี่ก็ได้เรียนรู้นะคะ จากการมีลูกคนนี้ ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ เลี้ยงลูกไปด้วย การที่คนคนหนึ่งเนี่ยเลี้ยงลูกเนี่ย ต้องใช้ความอด ต้องเรียนตัวเองเหมือนตัวเองนี่แหละ ตัวเองนี่แหละ เรียน ไม่ใช่ลูกนะ ตัวแม่เรานี่เองต้องควบคุมตัวเอง ต้องเรียนรู้เข้าใจตัวเอง ควบคุมอารมณ์ คอยมองอารมณ์ของตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ดี ลูกมันเขาเป็นเด็กเขาไม่รู้ แต่ละการที่พ่อแม่จะแสดงออกไป หรือว่าทำอะไรออกไปเนี่ย เหมือนเรานี่แหละ ได้เรียนรู้ได้ฝึกตัวเองนะคะ ฝึกตัวเองอย่างมาก มีหลายสิ่งรายละเอียดดีเทลที่ ยังไม่ได้เล่านะคะ แล้วก็จะมาเล่าในโอกาสหน้านะคะ ว่าการเลี้ยงลูกมีประโยชน์อย่างไรกับการฝึกจิตใจของตัวเองนะคะ เบนคิดว่ามันดีกว่าการเราไปนั่งสมาธิ เพราะว่าเราเห็นกับตาเนื้อของเรา และอารมณ์ปฏิกิริยาของเรามันจะแสดงทันที แต่ถ้าการเราไปนั่งสมาธิหลับตา เราไม่ได้รับรู้อะไร มันก็เรียนรู้ได้ช้า แล้วก็ ควบคุมอารมณ์ ได้ดีก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่เราอยู่เงี้ยตัวเป็นๆที่บ้านเข้ากับสังคมไปเจอกับมนุษย์เนี่ย มันเป็นการเรียนรู้และควบคุมจิตตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเอง เป็นการท้าทายอย่างมากนะคะ เพราะแต่ละครั้งแต่ละวันเราก็เจอต่างๆ แตกต่างกันไป ความคิดเราก็พลุ่งพล่านวิ่งพลุดพลาดหลากหลายปนเปกันไปอย่างมากมาย สิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องทำก็คือควรจะ สังเกตความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้น เนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ วันนี้ก็พล่ามาเยอะแล้ว คุยมาเยอะแล้ว หวังว่าจะสนุก หรือไม่สนุก แต่ก็ควรจะสนุก <laughs> ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ